อู้
วงลองหนึ่ง
girl
เอ็ดค่ะ
และนี่เป็นคนใส่หมวกบาเก้คือไม่เข้าเลยแม่ดูสิ โอเค
หนึ่งแปดศูนย์ เค สามหมื่นห้า
เสื้อวงเนี่ยบางทีแพงมาก
อ่าเสื้อวงไดโดฟินเราก็มีเสื้อวง ตึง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 
เออ โชว์การแสดงได้เลยตรงเนี้ย เฮ้สไปรท์สไปรท์บ้างหรือเปล่าเฮ้สไปรท์สไปรท์บ้าง เฮ้สไปรท์สไปรท์บ้างหรือเปล่าเฮ้สไปรท์สไปรท์บ้าง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คือรายการแต่งองฮอรายการทรงเครื่องนะคะและตอนนี้นะคะก็คือช่องเซเฮเบอร์เฮเฮเบอร์ อุ้ยน้องหมาเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยเราไม่ได้มาดูเสื้อผ้าของดิฉันแต่เราจะไปดูเสื้อผ้าของคนอื่นบ้างอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเมืองไทยแล้วก็ Southeast Asia และนี่ก็คือคุณเอมเอมสวัสดีค่ะคุณเอมนะคะอยู่ในนี้ไปแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอมค่ะ
สวัสดีค่ะแกงมากสวัส่ดีค่ะคือไม่รู้ว่าจะมาเกี่ยวกับแบบแฟชั่นก็คืออยู่บ้านเนี่ย
แม สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสวยก็เรียกจะขโมยของของคุณเอมบางคนอาจจะเป็นห่วงเราสองคนนี้ก็คือมีการ
<laughs>
swap กันยิ่งกว่าเพราะว่า
ใช่
ตรงนี้ยังยังโดนแยงไปกว่าที่อื่น
ใช่ตรงนั้นคือไม่ลงมาสองปีอะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยน้องเอาไปไหนแล้ว
ไปแล้วชื่อน้องลิงค่ะนูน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 ค่ะ
เป็นพันธุ์อะไร
มาโมเสส
อุ๊ยเป็นชื่อเก๋อยู่นะ
เป็นเรื่องเก๋อยู่คือจริงๆอยากเลี้ยงลิงอ่ะอยากเลี้ยงลิงแสม
เออ
แต่เคยไปถามที่สุราษฎร์
เออ
ก็เลยถามเขาว่าอยากเลี้ยงแบบเนี้ยเขาถามมาว่าน้องรู้จักคำว่าชิบหายไหม
อ่ะโอเคแต่วันนี้เราจะขอพานี้เลยไหนๆก็ไหนๆนี่เห็นตรงนี้
ห้า
นี่คืออะไรนี่คือมุมเข้าไปดูได้อันนี้คือมงกุฎของอะไรอะคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเก็บลี่ก่อนนะงั้นนะหนึ่ง นะคะ มิสแกรนด์ปทุม
เออ
สามร้อยห้าสิบน่าจะ
อ๋อที่อินดี้ได้เหรอคืออันนี้เหรออุ้ยขอจับหน่อย
โอ้โหจับอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องค่อยๆ
อุ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ
ลาเจกุหลาบกูว่าสำเพ็ง
อู้
วงลองหนึ่ง
girl อุ้ยสวยงามแต่ตอนนี้เขาได้มงใหม่แล้วนะ
มองไม่แล้วมองใหม่แล้วมองใหม่สวยนะ
ขอถามนิดนึงแล้วล่ะหลายๆคนน่ะชอบถามเรื่องชุดมีมีมีประเด็นเรื่องชุดอินดี้บางคน
ค่ะ อ่าไม่เคยถูกใจอ่ะเริ่มเลยนะเริ่มเลยเราได้ไปดูคอมเมนต์เราอยู่ตามกลุ่มนางงามต่างๆเราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องชอบชุดเรา
เริ่ม อืม อืม
บ้านเราอ่ะถ้าใครเคยเห็นจริงมันมีถึงไม่เกินเจ็ดคนรวมนางงามเธอเป็นนางงามเธอชอบไหมเธอชอบฉันชอบจบ
อ่า
เราไม่ใช่ว่าไม่รับฟังเลยไออแมนด้าน่ะคนปักชุดตาบอดไปแล้วนะก็ยังไม่ละเอียด
อืม <laughs> เออ
ตัวเต็งที่มึงชอบใส่ลายเสือ ซุปเปอร์โมเดลของกูใส่ลายเสือนางเจือดาวมันเป็นหลายมาตรฐานคือเราไปทำให้ถูกใจใครไม่ได้
เออ เออเออ
คือการที่เราทำเราไม่ได้แกล้งน้องหรืออะไรน้องชอบเราชอบทุกอย่างจบ
แล้วชุดของทางฝั่งของมดล่ะบ้างชุดทั้งหมดของมดที่เก็บกูตัวก็คือ
ค่ะ ของเรา
โอ้
แล้วก็ไม่ยืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีการ fitting พี่เลี้ยงค่ะถ้าหมูเอาชุดมาเอาไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะกลับได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะงี้ทีมงานบอกคือเขาไม่ได้ให้เราเข้าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบน้องต้องดูแลตัวเองก็น้องก็พร้อมบินอิสราเอลอะค่ะดูแลตัวเอง
เออ <laughs> <laughs> อู้คลังแสงตรงนี้ก่อนเลยหนึ่ง ตรงนี้คือคลังแสงเลยนะ อันนี้นึกว่ามาอาสม
ค่ะ
อู้นี่เรามากันเป็นการใส่แต่งห้องแบบ black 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 black
ใช่
มีตัวไหนไหมแบบในเสื้อผ้าตรงนี้ที่เรารู้สึกว่าอุ้ยแพงมาก
แพงมากเลยกางเกงที่แพงสุดน่าจะเป็นตัวนี้แหละเอ็มซื้อมาสามหมื่นน่ะเอ็มว่ามันแพงสำหรับเรานะ
เออ สำหรับเออ
สามแปดสามเก้าเลยอ่ะตัวเนี้ย
นี่ได้ชุดราตรีแต่ว่ามันเทียบกันไม่ได้หรอกมันก็อยู่ที่ว่าความพึงพอใจ
เนี้ย ถ้าถูกใจไม่มีอะไรแพง
เออของแบรนด์อะไรเก๋จัง
เขาเสื้อบอล บุรีรัมย์
เสื้อวงเนี่ยบางทีแพงมาก
อ่าเสื้อวงเราจะใส่เป็นวงแบบว่าไดโดฟินเราก็มีเสื้อวงก็กูชอบไดโดฟินกูจะไปใส่วงใครอะอีดอกไดโดฟินเสื้อวงดาทำไมกูก็วงกัน
ความแบบวิบวับคืออะไรอ่ะ
วิวับอันนี้เป็นของต้ามาเฟีย
ถ้ามา
ช่วงแรกๆซื้อมาใส่ออกงานนานแล้วหลายปีแล้วตัวเนี้ยแต่ว่าเหมือนแบบเออใส่แล้วจบ
เออ ต้ามาเฟีย
อืม ต้ามาเฟีย
มีอะไรอีกที่แบบเรารู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นความทรงจำที่ดีของเรา
ความทรงจำที่ดีของเราคือชอบตัวนี้ตัวนี้คือใส่บ่อยอันนี้ซื้อที่เกาหลี
เนี่ย อุ๊ยอันนี้ไงใส่อย่างนี้จริงๆแมทกับชุดนี้ก็ยังได้เลยเนี่ย
มัน ใช่นี่เห็นไหมมันเป็นแบบเนี้ย
และสีมันน่ารักเนาะ
ใช่เราทำให้ดูตัวเล็กถ้าเราใส่ oversize
เออนี่ไหลเลย
เห็นไหมแขนยาวแบบเสื้อบัวนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบรนด์ของพี่เอื้อศรีวิไลค่ะอันนี้เขาจะทำขายแต่ว่าอะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ขายแล้ว
อ๋อ เป็น skin เลยเป็น exotic skin
ใช่ ใช่
ทำไมไม่ทำขายล่ะ
คือมันไม่มีเวลาเพราะว่าเสื้อผ้าถ้าทำอ่ะมันต้องทำทีละตัวอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยกางเกง นี่คือกางเกงเหรอแรงเนาะนี่
อืม
ชะนีชอบนะ
ใช่ก็คือจะขายชนงชนีตัวนี้ก็จะใส่บ่อยตัวนี้เป็นของรุ่นพี่ทำให้
เออ ชอบเห็นบ่อยๆก็ใส่แจ็คเก็ตจีนส์
ใช่
อุ้ยเขาเลยมีความเป็นเอ็มเป็นเอ็มเอ็มเอ็มเต็มไปหมด
ใช่ นี่เป็นหัวโปกดูบุหรี่อะไรเงี้ย
<laughs> แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยตุจีกะ
<laughs> อ๋ออันนี้กีเผานะคะอันนี้ถ่ายคลิป
คอนเทนต์อะเนาะ มันก็ต้องมีแหละกระเทยมันก็ต้องมี
<laughs> อีดอก
มีหลายตู้เหรอ
มีมีสามตู้
อ่าอ่าดู
อ่ะ ตู้นี้ยังไม่ได้ใส่
อันนี้โอ้อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ยังไม่ได้ใส่เลย
ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยซื้อในไหนซื้อใน ไอ จี เหรอ
ไอจี
ร้านอะไรก็ได้เหรอในไอจี
ร้านอะไรก็ได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสเลยเธอจะซื้อมาทำไม
นะประเด็น มันเป็นเสื้อพิเศษมันเป็นเสื้อครอปเนาะ
เออมันมันเป็นเสื้อคอเปลี่ยนทุกแนวอยากจะ
นี้
boy อยากจะวินเทจอยากจะนู่นนี่นั่นเราทำได้หมด
เออ อยากจะนี
เออเอาเลยทำมันสนุกมันสนุกมากนะกับการแต่งตัวนี่ส่วนในกางเกงผ้าจะซื้อมือสอง เพราะมีความรู้สึกว่ากางเกงยีนมือสองจะสวยกว่ามือหนึ่ง
เลยเหรอ
เชื่อเสมอไม่ไม่จำเป็นต้องใส่แบบว่าแบบต้องแพงเพราะว่าเสื้อผ้ามันเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่อันนี้คือด้านหน้าเหรอ่
ใช
มันทำยังไง
ก็กางเกงในไงเป็นเกงในเป็นแบบว่าเกงขาสั้นเป็นลิซ่า
แล้วพลนิสาก็คือราคาสูงอยู่นะ
สูงสะดุ้ง
มียี่ห้อกางเกงในในดวงใจไหม
ชอบใส่คาวินคายเพราะว่าแต่ต้องไม่มีขอบมันเลิศ
เออ ชอบเห็นเวลาอยู่บ้านชอบใส่บ็อกเซอร์
ใช
เสื้อยืดกับบ็อกเซอร์
่ มันชิลอะ
หมากัดไหมเราไม่ใส่
<laughs>
อ้าว
เคยไปถ่ายรายการแล้วก็ใส่เกงขาสั้นก็ไม่ใส่เกงในแล้วมันมีเกมเกาะกันไปอ่ะแล้วชะนีอยู่ข้างหลังก็ลำไย ลำไยเยมนี้กูรู้สึกกับมึงยังไงก็เห็นนะไม่เห็นให้ตบหน้าเลยเพราะกูรู้สึกว่าออกปะเนี่ยอีดอกเราคือเดินแข่งกันเดินตะขาบเกาะเกาะกันแล้วยาวอีนั่นก็คือแบบอิ่มอ่ะควานเมล็ด
อะไรบ้างตรงเนี้ยแม่
เป็นคนชอบกระเป๋าชอบทุกใบเธอถูกแพงชอบหมดอันนี้ซื้อเพราะเจมี่เจม
เป็นพรีเซนเตอร์ของรุ่นนี้เลยเนาะ
ใช่อันนี้ก็เป็น
แต่อันเนี้ยแบบว่าสวยมาก
ใช่เป็นกระเบียวนั่นลงนั่นลาสิบแปด
หนึ่งแปดศูนย์เค
หนึ่งแปดศูนย์ เค แต่ตอนนี้มือสองอยู่ที่สองสี่
หนังแก
หนัง้แก้วไม่เลิศนะคะเพราะอยู่ใกล้อะไรก็เลอะเทอะเข้าไปหมดเลย
ว แต่เห็นแม่สะพายแล้วมันเก๋มากเลยนะ
เออมันก็ดูแบบว่าอย่างเงี้ย
จะถามว่าอ๋อของหลัว
ตู้นี้น่าจะมีของหลัวใบเดียว
เหรอ
คือมันมีอีเอ่อ กุชชี่ใบหนึ่งสามหมื่นกว่าบาท
เออ เออ
เราก็ใส่สุดพลังเลยมันได้เว้ยมันโดนน้ำได้แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เลยมันพร้อมที่จะเป็นขุยทุกเมื่อ
เออเออ เออ อ่ะ เอา
อันนี้เพราะอแมนด้า
เออ
เพราะอแมนด้าไม่ได้ตอนแหล
อินฟลูเอนเซอร์ของจริง
ใช่อันนี้เพราะอแมนด้าเลย
Impact อันนี้เรียกว่ากระเป๋าได้หรอ
<laughs>
<laughs> แม่มันแบบว่า
ใส่อะไรไม่ได้เลยบัตรประชาชนได้ <laughs> ซื้อทำไมใช่ป่ะ
แม่สีคือ
ทำไมใช่ป่ะมันคือ
นี่ได้เลย
ทำไมวะอย่างเงี้ย
เออ
เอาไหม
น่ารักนะ
<laughs>
คือผัวไม่รู้ตอนซื้อ
ใช่ผมไม่รู้ตอนซื้อพอสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยดู
ปุ๊บแล้วพอผัวทำหน้าไง
เหมือนแม่ค้าที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่กล้าเพราะผัวทักเราก็เลยเฟลเลยอีดอก
โอ้ยถ้าถ้าในฝั่งตรงนี้เนี่ยเราใช้ใบไหนใบบ่อยสุด
เอาไว้สวยๆบ่อยสุดในนี้เหรอน่าจะเป็นนี่แหละ วอล์กใบนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่เพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะอ่ะอันนี้สะสมคลาสสิก
อ่าสีสัน
ใช่เหมาะ
อุ้ยเหมาะอีกแล้วคุณแม่ girl
เอาไง
<laughs>
เพิ่งได้เพิ่งไปซื้อมาเห็นไหมว่ายังไม่ได้แกะของจริงปะ
อุ้ยเป็นการแกะแบบสวยเนาะ
<laughs> ได้แต่สวยได้มาใส่ของได้ไง
คลาสสิกมีความวินเทจด้วยมัน่ก็วนไป
ใช คือเราเป็นคนชอบอะไรที่มันดูวินเทจ
เออ
อ่านี่ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นห้องนอนของใครนะคะ
ของของแบบห้องรับแขกใช่ค่ะ
เป็นเป็นห้องนอนที่แขกจะมานอนกัน
ใช่ค่ะนมจีบต้องมีแต่นี้ซื้อแยกสองร้อยห้าสิบเพราะว่าตัวตอนแหลดีเซ็นทรัลลาดพร้าวทั่วไปแต่เอามาเกี่ยวเอามาเกี่ยวให้มันดูแบบว่า
ทั่วไป ตอแหลเนาะ
ตอนแหลตอนแหล
เออแต่อุ้ยอันนี้ใบเล็กใบน้อย
อ่ะ เอาไปเล็กใบน้อยคือ
น้องหลุยน้องใจ
น้องหลูน้องทราย
เนี่ยเข้ากับสุดชุดเลยนี่
ชุดนี้
เออโทโทลูกนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วนี่เป็นคนใส่หมวกบาเก้คือไม่เข้าเลยแม่ดูสิ
ไม่เราต้องหาให้เข้ากับชุดสิคิดดอกจะแบบอะไรไฟถากต้องแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นมาก
เนี่ยนะ
ใช่เพราะว่า
อ่ะ
ใช่สีดำหายาก
เอาหล่อเพิ่งรู้
ใช่ ถ้าเราใช้ไปสวนหรืออะไรเงี้ยผู้ชายก็จะแบบ โอ้ยเราเราก็ดูเป็นกัน
โหพี่ มีด้วยเหรอแสดงว่าทำงานมาเนี่ยก็คือนี่คือสิ่งเติมเต็มของทำให้เราหายเหนื่อย
ใช่เอาจริงๆถ้าสมมติแบบมันไม่ตอแหลคือทำบุญด้วย
เออ
กินเยอะเป็นคนชอบกินนู่นกินนี่
และเวลานางกินอะ lobster
<laughs> คือเป็นคนชอบกินยำส้มตำแต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามันเป็นพวกอะไรอย่างนั้นบางทีเขาก็ส่งมาให้รีวิวมั่งอะไรมั่งหรือแบบมันอยากกินหรือเวลาถ้าปู่กับย่ามาหรือที่บ้านมาเนี่ยก็จะพากินแบบอย่างนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เคยสั่งแกร็บแพงสุดเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
แพงสุดนะ
ค่ากับข้าวนะค่าส่งห้าร้อยสี่สิบ
อ่ะพักเบรกกันนิดนึงนะคะวันนี้เราก็มีสินค้าดีๆนะคะในการที่จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้ของเราอย่างซินไฟเบอร์ตัวนี้เขามีจุลินทรีย์ที่ดีจากอเมริกาเลยนะเขามีโปรไบโอติกนะคะแล้วก็มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกตอนนี้อยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไปอินมากอาหารเสริมที่ทานอยู่นะตอนนี้ก็จะมีวิตามินซีวิตามินบีรวมแล้วก็มีโปรไบโอติกกินโปรไบโอติกเนี่ยมาช่วยทำให้ปรับสมดุลจุลินทรีย์คือการมีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกมันเหมือนเป็นเกราะหุ้มกันทำให้สารพิษถูกขับออกไปจากร่างกายของเราซึ่งในซินไฟเบอร์เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมนี้เป็นส่วนผสมหลักเลยความการันตีถึงการันตีถูกการันตีคุณภาพของเขาอ่ะนั่นก็คือ Fast Pharma อันนี้เขาเป็นเจ้าที่ผลิตแต่สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ผลทั้งนั้นแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายพรีเซนเตอร์ของเขาค่ะโอ้โหสุดยอดเป็นซูเปอร์สตาร์ชั้นนำคุณไบรท์ที่เรียกได้ว่ากรี๊ดแล้วก็ confirm ด้วยหุ่นที่ โอ เอ็ม จี my gosh จะบอกว่าไปเนี่ยทดลองกินมาแล้วด้วยกันนะคะแน่นอนแหละว่าถ้ามันไม่ดีจริงถ้ามันไม่ work จริงโอดิฉันก็คงไม่ได้เอามารีวิวในวันนี้และเจมจิและไบรท์ก็คงไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนที่จะมาพูดเนี่ยก็ต้องมีการทดลองกันว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมได้ผลหรือเปล่ามันจะแบบเฮ้ยกินแล้วเฮ้ยยังไงหรือเปล่าพอกินไปเสร็จปุ๊บหนึ่งคืออร่อย รสชาติเหมือนน้ำผลไม้กินง่ายแต่ถ้ายิ่งกินเป็นประจำเนาะรับรองว่าน้ำหนักจะต้องลงไปเยอะอย่างแน่นอนแต่ที่สำคัญแนะนำเนาะให้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะเดี๋ยวไปจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยทักไปเลยที่แฟนเพจ Fast Pharma Thailand นะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะนั่นก็คือหนึ่งกล่องนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทสองกล่อง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะค่าส่งฟรีเลยจ้าสามกล่อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายหรือว่าอยากที่จะทำให้ระบบสมดุลในร่างกายการย่อยอาหารลำไส้ของเราเนี่ยดีขึ้นอยากให้ลองจริงๆนะคะแนะนำค่ะ คือตรงนี้มีความแบบ
ใช
เห่มือนโชว์ของขันโตกสิบสองปันนา
กระเทยเดินขับผ่านก็รู้บ้างกระเทยตึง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 
เออ โชว์การแสดงได้เลยตรงเนี้ยแล้วมีหมาเหมือเต็มไปหมดตรงนี้ก็คือฮวงจุ้ยเหรอ
ค่ะ ใช่จริงๆไม่ได้จุ้ยมากหรอกอยู่ในบ้านแล้วคือในบ้านรกก็เลยเอามาจุ้ยหน้าตรงนี้เพื่อวิ่งเข้าเข้าน้ำจะได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยคิดเอง
โอ้ย อ่ะเรามาดูมุมที่เป็นนี่
รองเท้ารองแถว
รองเท้าเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของรองเท้าด้วยไหม่
ใช เพราะว่ายังบอกว่าเราไม่ได้แบบมันเราแต่งตัวได้ไม่ได้เยอะมากเราก็เลยเป็นในรองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแพงรองเท้าผู้ชายแพงกว่ารองเท้าผู้หญิง
เออ โอ้เนาะ โอ้มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นตู้ค่ะ
อู้มีความเป็น
สองถึงสาม
นิรภัย
ใช่ต้องนิรภัยหน่อยนะคะเดี๋ยวมากันหมด
อะไรนะ
อันนี้ซื้อมาหมื่นกว่าบาทแต่จริงๆเขาขายกันห้าหกพันมันมาพร้อมหมวกกับกระเป๋า
มัน อืม
ใช่อันนี้ก็น่ารักดี ปกติที่เนี่ยแต่อันนี้ได้มาตอนแรกเลยตอนที่เขา ฮิตเลย
แบบใหม่แบบสับอยู่นะนี่ไม่ค่อยได้เห็นเลยอ่ะมันทำให้ดูตัวสูงขึ้นนะ
แบบใหม่แบบสับอืม เลอะเทอะแล้ว ใช่แต่เดินไม่ดีแบบขาพลิก แวนอะสวยแต่กัด
กัดตรงนี้เหรอ
ใช่กัดตรงนี้แวนจะกัดส่วนใหญ่จะกัดตรงนี้เนาะ
แรงมาก ดูหนักเนาะ
ชิบหาย
ดูหนักมากแม่
หนักมาก
แล้วเวลาเดินแล้วคือเมื่อยนะ
เมื่อยเธอเป็นรองเท้าที่แพงสุดในชีวิตแล้วก็ไม่คิดชีวิตนี้
เท่าไหร่อ่ะ
ซื้อมากับผัว
แพงที่สุดเท่าไหร่
สามหมื่นห้า
โอ้
แพงเกินไปแล้วซื้อซื้อสองคนห่างกันจุดห้า
ยนต์
แต่ผัวไม่ยอมที่จะคับกูก็ไม่ยอมที่จะหลวมก็ซื้อคนละคู่ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
เป็นคนถ้าใส่รองเท้าสีขาวจะไม่ซัก
เออ
คือซักก็ซักข้างในจะไม่ขัดเพราะว่ามีความ
ถึงแม้ว่าไปโดนอะไรมาเยอะแยะ
ไม่ไปใส่วินเทจอ่ะ
<laughs>
อันนี้ก็สะดุ้งอยู่อันนี้สองสองสองกว่า
แล้ว แล้วอันนี้ใส่สบายไหม
ก็สบายแต่ก็เจ็บแต่มันเห็นนิ้วเรามันเหมือนเหมือนกบ
ดูดูสบายเอาเหรอ อ๋อมันตะปุ่มตะป่ำเหรอ
ใช่
Converse ใส่สบายไหม
เจ็บอันนี้เจ็บ
<laughs> บางทีคนชอบคิดว่า Converse ก็ใส่สบาย <laughs> นี่แหละดูเป็นดูการแสดงดูสูงมาก
ออกมาซัก ซื้อทำไมใช่ป่ะสูงขึ้นแต่ว่ามันเดินไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้ว่าขามันพลิก อันนี้แตะแพงคู่แรกคืออันนี้
ใช่จอย
แอร์เมสใบนี้รองเท้าพระเกือบสามอะค่ะตอนนั้นเลยอะ
อุ้ยทำไมแพงจัง
ใช่แล้วเดินแล้วลื่นปวดหลัง โอ
ทำไมอ่ะ
มันแข็งมันไม่มีความนุ่มเลยแบบอันนี้ซื้อมาหมื่นกว่าบาท
อ่ะอาดิดาสเนี่ยนะ
ไอไอดาเป็นยีซี่แต่ตอนนี้ราคาลงแล้วแล้วก็เจ็บ
เอาจริงเหรอมันดูนิ่ม
อืมลอง
นี่ยังเกินกว่านี้
ตีเลยป่ะกระเทยชัวร์ป่ะ
เลยนี่ นี่เลยกระเทยชัวร์ วันนี้ก็เรียกได้ว่ามาพูดคุยแล้วก็มาเยี่ยมบ้าน
ฮ่า ค่ะ
มาส่องตู้เสื้อผ้า
อุ้ยไม่เคยมีใครมาเปิดตู้เราขนาดนี้เลย
จริงๆอย่างนี้อยากอยากจะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าด้วยซ้ำ <laughs> เกินด้วยเหรอ <laughs> อ่ะยังไงให้คุณเอมฝากผลงานตอนนี้นิดนึง
ค่ะตอนนี้ผลงานนะคะก็มีละครค่ะแล้วก็มีรายการทั่วไปละครตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่
เออ
ค่ะรายการก็มีในช่องคุณเอมนะคะฝากดูด้วย
อีกหนึ่งหน้าที่ที่นอกจากจะเป็น ยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูก็คือเป็นพี่เลี้ยงนางงาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งลูกสองคน
สองลูกสองคนเหน็ดเหนื่อย
คนหนึ่งคือตุลาเสร็จเสร็จปลายเดือนตุลา
ธันวาอีกคนหนึ่งธันวาเลย
อ่ะมันก็ยังดี
ใช่ค่ะ
มี ทีเด็ดอะไรที่แบบว่าจะต้าชไหม
อ่า ก็คือ สวยเนี่ยมันสวยหมดทุกคนสามสิบคนอ่ะเขาเอาจิ้มใครก็ได้
เออ เออ
ที่มดมันเหนือกว่าคนอื่นในความรู้สึกเราเลยนะ
เออ
คือความเป็นมดเองถ้ามดเอาตรงนั้นออกมาเมื่อไหร่เอ็มว่าไม่มีใครสู้ได้หลายๆคนจะถามว่าเอ็มมาหวังน้องถึงตรงไหน
เออ เออ
เออแล้วแต่น้องเลยอยากได้ที่อะไรทำเอา
แฟนๆบ้านมดเป็นไงรังมด
โอ้โหรังมดนี่คือแบบ อย่างนี้เลยขอบคุณ
เออ
แบบขอบคุณมากๆทุกคนแบบโอ้โหสุดฤทธิ์เป็นหูเป็นตาแล้วบ้านมดเขาไม่เคยไปตบตีกับใครเลยอ่ะเขาให้กำลังใจอย่างเดียวเขาน่ารักมากเธอเขาน่ารักมากจริงๆแบบว่าสู้ๆขอพลังบวกเท่านั้น
ดีนะ เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือโอ้เขาน่ารักน่ารักจริง
เดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าชุดต่างๆเนี่ยจะมีเด็ดเอาไหมอะไรออกมาอีกเอาให้มันแบบว่าตาช
ค่ะ ได้
คนอื่นได้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเอมวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ